Motofiix สวัสดีครับ
ผมว่าจะมาเปลี่ยนโช้คอะ
ลูกค้าใช้งานประมาณไหนครับ
ขอแบบเท่ๆรับน้ำหนักได้เยอะๆอะมีปะ
เดี๋ยวมีแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึง ผมแนะนำตัวนี้เลยโปร
ไม่
โป
ไม่
เป็น
ไม่มันมีแบบเหมือน ไหม
Profender ปรับได้ 3 จุด Compression Rebound Preload เป็นระบบ monotube ตัวกระบอกและหูโช้คทำมาจากอลูมิเนียม ช่วยระบายความร้อนได้ถึง 200% Profender ตั้งค่า Compression Rebound ได้ถึง 16 ระดับ หนักแค่ไหนไม่เคยหวั่น เทโค้งมั่นใจแบกหนักทุกสไตล์ Profender รับประกัน 2 ปี รับไหมครับ
รับครับ
Motofiix ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ